สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ
แหวนทับทิมพม่าสีเลือดนก ประดับด้วยทับทิมพม่าเลือดนกแท้หนึ่งเม็ด และเพชรมาคีหนึ่งเม็ด ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต เพชรเกสรยี่สิบเม็ด ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต เพชรรวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน สี่สิบหก หนักรวม สี่จุดสองศูนย์ กรัม ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนหน้าไขว้นะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นทับทิมพม่านะครับ เม็ดนี้นะครับ เป็นพีเจนบัตนะครับ หรือว่าสีเลือดนกนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีแดงสดนะครับ เจียในนะครับ เป็นทรงลูกแพรนะครับ หรือทรงหยดน้ำนะครับ สวยงามนะครับ พลอยเม็ดสวยนะครับ หน้าสวยนะครับ ไม่มีหมาพลอยพลอยไม่แตกนะครับ ส่วนอีกฝั่งนะครับ เป็นเพชรมาคีนะครับ เม็ดนี้นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ หรือว่า ยี่สิบ ตังค์นะครับ เม็ดใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ โดยรอบนะครับ มีเพชรเกสรนะครับ ยี่สิบ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัตนะครับ เป็นเพชรงานใหม่นะครับ เกรดสวยนะครับ เบลเยียมหมดนะครับ ขาวเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดนะครับ ยี่สิบ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต เฉลี่ยเม็ดละสามตังค์นะครับ เพชรรวมทั้งวงนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัตนะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับ เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหวนวงนี้นะครับ มากับไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์แหวน สี่สิบหก นะครับ สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ ประเมินราคาทำตามจริงนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ก้านแหวนไม่ใหญ่มากนะครับ เพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับ ก้นพลอยสวยนะครับ ก้นเพชรสวยดีหมดนะครับ ไม่มีตรงไหนบิ่นหรือแตกหักนะครับ ให้ดูทั้งสองมุมนะครับ ก้นเพชรลึกสวยงามนะครับ สามารถชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับ ด้านในแหวนนะครับ มีตอกตาไว้นะครับ น่าจะเป็นบาร์โค้ดของร้านที่ไหนสักร้านหนึ่งนะครับ เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้ามือสองนะครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดสิบนะครับ หน้าแหวนประมาณนี้นะครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับ ใบเล็ก ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาท มาเป็นเล่มนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ช่วยยืนยันได้ว่าเป็นงานเพชรแท้นะครับ งานพลอยแท้นะครับ งานตัวเดินทองคำนะครับ มาพร้อมใบเซอร์พลอยนะครับ Natural Ruby นะครับ สี Pigeon Blood นะครับ แหล่งที่มาพม่านะครับ น้ำหนักตรงขนาดหน้าพลอยการเจียไนนะครับ คอมไม่เป็นเฮดนะครับ หรือว่าเป็นพลอยเผาเก่านะครับ สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับ มัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหานะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพี่คนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดนะครับ ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้านะครับ ชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับ ชุบ white gold ได้นะครับ หรือชุบ yellow gold ได้หมดนะครับ เพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ ลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับ หากพี่มีคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ